พี่นุคุงก็คิดว่าจะวางแผนนะครับ แกล้งน้องๆทีมงานclassicnuนะครับ เอาแบบว่าลองกรี๊ดกันเลยทีเดียวนะครับ ทุกคน เป็นงูเห่าปลอมนั่นเองนะครับ โอ้โหบอกเลยว่าใครก็กลัว สวัสดีครับ มากวาดเป็นตรงนี้หน่อยเนี่ยครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับ พี่นุคุงก็อยู่ที่นะครับสตู classicnu นะครับ ซึ่งเป็นพูลวิลล่าของพี่เติ้ลสายมีนะครับ ทุกคนแล้ววันนี้นะครับน้องๆยังไม่มาทำงานนะครับ พี่นุคุงก็คิดว่าจะวางแผนนะครับ แกล้งน้องๆทีมงานclassicnuนะครับ เอาแบบว่าลองกรี๊ดกันเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้พี่นุคุงจะแกล้งอะไรทีมงานclassicnuกันครับ นี่ครับทุกคนเป็นงูเห่าปลอมนั่นเองนะครับ ซึ่งพี่นุคุงก็ได้จัดมานะครับ บอกเลยว่าเหมือนมากๆ ถ้าใครเห็นก็ต้องกลัว โอ้โหเหมือนจริงๆ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่นุคุงนะครับ จะทำการเอาวางไว้ตรงประตูนะครับ แล้วเรามาดูกันครับว่าใครเนี่ยจะมาคนแรก แล้วเป็นคนเจองูคนแรก แล้วจะรู้สึกยังไงครับ จะกลัวขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ทุกคน นี่ฮะ เราจะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่า ไม่ให้เขาเห็นนะครับ เพราะว่าเดินมาเดี๋ยวเขาเห็นแต่ไกลนะครับเฮ้ยตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ นี่นะฮะ ดูดิ โอ้โหบอกเลยว่าใครก็กลัว ขนาดพี่นุคุงเห็นยังกลัวเลยอะ่ะ เดี๋ยวน้องๆเขาจะเริ่มเข้างานกันแล้วนะครับ เพราะว่าใกล้9 โมงแล้วนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับ ทุกคนมีน้องพลอยนะครับ มาแล้วนะครับ ทุกคน แล้วก็มีน้องคิวอีกคนนึงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าใครจะเป็นคนเจอคนแรกนะครับ น่าจะเป็นน้องพลอยนะ น้องพลอยเดินมาละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่กลัวเลยเหรอ แค่ตกใจแค่เนี้ย ที่ถ่ายคลิปเลย ตอนนี้น้องเกสกับน้องแพมน่าจะยังไม่มานะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนที่ดีกว่า อ้าวตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าออกมาตรงนี้เขาน่าจะเห็น โอเค นี่นะครับ ผู้ร่วมวงการ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเกสมาแล้ว น้องเกสมาแล้ว ตอนนี้นะครับ น้องเกสได้เข้ามาอีกคนนึงนะครับ เรามาดูกันว่าเมื่อน้องเกสเจองูอ่ะ งูเห่าเรานะครับ เขาจะมีปฏิกิริยาท่าทางอย่างไรนะครับ เขาจะกลัวหรือว่าเขาจะไม่กลัว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เกรองเท้าใครอยู่ข้างหน้า เนี่ยตรงนั้นอะ ตอนนี้น้องเกดก็เจองูแล้วนะครับเหมือนไหม เหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องแพมนะครับเจองูปลอมของพี่นุคุงแล้วจะรู้สึกอย่างไรนะครับแต่น้องแพมไม่น่าจะกลัวนะเพราะว่าเขาเป็นคนแบบว่าอารมณ์ดี วันนี้น้องแพมเหมือนจะมาสายนะครับทุกคน
A few moments later.
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้น้องแพมนะครับได้ขับรถเข้ามา หน้าสตูดิโอแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะแห้งๆนิดนึงนะครับ ขับรถวนไปวนมานิดนึงนะครับ มาดูกันว่าเขาเจองูปลอมของพี่นุคุงแล้วเขาจะรู้สึกอย่างไร สวัสดีครับ นี่ตกใจนิดนึง แล้วก็มีเสียง เหมือนเลยเนาะ นี่ฮะ สวัสดีครับ เปิดพัดลมให้หน่อยดิ ไปเอาแก้วน้ำให้พี่หน่อยตรงนู้นอะ จูเนียร์ เอาไม้กวาดมากวาดพื้นหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาครั้งนี้เขาจะเจอหรือเปล่านะครับ มากวาดเป็นตรงนี้หน่อยเนี่ยครับ ซอก ไอ้กลัวอะไรกันนะ
โอ้พี่เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ
โอเคนะครับทุกคนก็ เห็นปฏิกิริยาท่าทางของแต่ละคนนะครับที่กลัวงูนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับให้พี่นุคุง Channel นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะถึง100,000 sub แล้วนะครับถ้าถึง100,000 sub เนี่ยจะฉลอง
ซื้อไอโฟนคนละเครื่อง
อะไรดีหมูกระทะหมูกระทะ หมูกระทะ นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ